สูงมากมากนะครับ <laughs> รอดูอนาคตว่าจะสูงได้กว่านี้ไหมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็จะพามา ชมพี่ใหญ่กันนะครับผมนี่พ่อเลินพาพี่ใหญ่มาอาบน้ำก่อนนะครับ มาดูพี่ใหญ่อาบน้ำกันนะครับผม ดูความหล่อนะ หัวใหญ่มากเลยพี่เดือนเป็นช้างที่หล่อมาก ช้างหัวใหญ่นะครับโครงสร้างดี สูง เดี๋ยวพาไปดู ข้างหลัง อ้อมไป อ๊บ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  ดูข้างหลังนะครับ อืม ใช่จะเห็นเป็นสันหลังอยู่แต่ก็ไม่ได้เห็นเป็นแบบโครงกระดูกไปเลยนะครับ ต้องให้แม่แม่ไปเช็คนะครับ ว่าช้างสุขภาพดีต้องมีหุ่นประมาณไหนนะครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับแม่แม่ ดู ดูตรงคอนะ นี่นะครับ ดูครับ กินอ้อยวันละประมาณเป็นสิบมัดแล้วนะครับพี่เดือน <laughs> กินอ้อยเยอะที่สุด ของบ้านแล้วนะครับ กินเยอะน่าจะกินเยอะเกือบที่สุดของบ้านแล้วลองมา กินเยอะกว่าแม่แป้งเองเนาะแม่แป้งไม่ค่อยได้กินอ้อยนะจะเป็นพี่เดือนนะเพราะว่าพี่เดือนต้องใช้อ้อยเวลาเก็บขยะเวลา อาบน้ำเวลาออกจากกกหลักต่างๆครับก็จะใช้อ้อยเยอะ อันนึงเนี่ย พี่เดือนกินอ้อยน่าจะเป็นสิบมัด กล้วยได้เครือใหญ่อีกแล้วอ้อยหมดเมื่อกี้ไปหนึ่งมัดนะครับ แค่ปลดมาอาบน้ำก็หมดไปแล้วหนึ่งมัดกับกล้วยหนึ่งเครือนะครับ <laughs> อืมดูครับพ่อกับลูกเขาอาบน้ำให้กันครับ กินกล้วยอาบน้ำชิวๆเหมือนน้องดาวเลย ว่าอย่างนี้ <laughs> ดูเคียวแก้มตุยเหมือนกันนะครับแก้มตุยเหมือนกัน ดูครับเดินขึ้นแล้วโอ้โหสูงมากครับสูงมาก สูงมากสูงมาก โอ้โห กินสูงมากเลยพี่เดือนดูมุมนี้นะโอ้โห ถ้าถ่ายมุมช้อนเหมือนถ่ายน้องดาวเนาะแบบ สูงมากมากนะครับ <laughs> รอดูอนาคตว่าจะสูงได้กว่านี้ไหมนะครับ อืม ตอนนี้พ่อเดินก็จะเดินเดินเล่น อย่างเอียง พ่อเดินก็จะเดินเล่นแถวบ้านไปก่อนนะครับ โอ้ ใส่แยงละ โอ้ โอ้พ่อเดินจะใส่แยงพี่เดือนเลยนะครับโอ้โห มาลุ้นกันครับแม่แม่ ใส่แยงพี่เดือนเลยนะครับ ใส่คนเดียวเลย อืม โอ้หล่อมากเลยนะครับ อืมเป็นเด็กดีเป็นเด็กดีนะพี่เดือน อนาคตก็อาจจะได้ไปช่วยงานล้านงานหลวง จะได้ไม่ต้องให้น้องไปแทนน้องจะได้ไปเองได้ไปเดินเล่นบ้างอะไรบ้างผ่อนคลายนะครับอนาคต หรือว่าจะเป็นงานแม่แม่ ในอนาคตแม่แม่อาจจะจ้างพี่เดือนไปก็ได้ให้น้องดาวไปโชว์ให้พี่เดือนไปเป็นช้างให้แม่ดีขึ้นนะครับให้นาคขึ้นจันเจ้าไปเต้นนี่สามเชือกเลยก็ได้นะครับในอนาคต ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่เดือนด้วยนะครับผม ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับขอให้พี่เดือนตั้งใจนะเป็นเด็กดีนะครับ พ่อเดือนก็จะคอยพาทำแบบนี้ไปเรื่อยนะครับน้องดาวจันเจ้าไม่ได้ไปไหนครับเดิน เดินกันทุกวันนะครับเมื่อกี้พ่อเดินพาจันเจ้าไปเดินมาแล้วก็เป็นพี่เดือนนะครับวันนี้พี่เดือนกับ น้องดาวก็จะได้ออกเดินพร้อมกันนะครับวันนี้ รอควานไหนมาอยู่นะครับก็เลยเอาพี่เดือนมาอาบน้ำรอนะครับ อืมสูงใหญ่มาก ดู ดูโอ้โห สูงจนน่ากลัวเลย สูงจนแบบไม่ใช่ว่ากลัวพี่เดือนนะแบบกลัวความสูงนะถ้าใครอยู่ข้างบนเนี่ยใครขึ้นแยงพี่เดือนเนี่ย น่าจะกลัวความสูงแน่นอน <laughs> ดู โอ้หล่อมาก นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันไปเจอคลิปต่อจากคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปน้องดาวนะครับเจอกันที่ช่องน้องดาวนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ subscribe กับช่องพังจันเจ้า by ปลื้มปอนด์นะครับนี่ก็เป็นน้องๆอยู่ตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ